สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เพิ่งเข้ามาในเพจของเจนวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เจนก็จะแนะนำเพจของเจนนะคะนิดนึงนะคะ เพจของเจนจะเป็นในลักษณะของ วาไรตี้ ค่ะทุกคน ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ ซึ่ง ถ้าย้อนคลิปกลับไปดูเนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอ present นะคะ ในส่วนของคลิปเสียงเจนเองนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของการให้ความรู้เทคนิคดีๆนะคะสำหรับสาวๆที่เดินสายฝอนะคะ ซึ่ง 4 ส่วนที่เจนแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนี้ในเพจของเจนเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนที่ 1 ก็คือในส่วนของ mindset นะคะทุกคน mindset เนี่ยก็จะว่าในเรื่องของแนวคิดคำสอนต่างๆนะคะ เจนจะนำคำสอนบางส่วนนะคะที่ง่ายๆนะคะ เป็นคำพูดง่ายๆ มาเรียบเรียงให้กับเพื่อนๆ เป็นคำสอนของพุทธศาสนาของเรานะคะ มามิกซ์ผสมรวมกันกับ จิตวิทยาจากหนังสือจิตวิทยาของต่างประเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้เจนจะนำมารวบรวมนะคะ ซึ่งบางหัวข้อบางจุดนะคะก็เป็นในแนวทางเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าทางต่างประเทศเขาก็จะเขียนในลักษณะอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ในส่วนของความงามก็คือส่วนที่2 เจนจะมาแชร์ในเรื่องของ สมุนไพรนะคะ เทคนิคการดูแลตนเองด้วยสมุนไพรนะคะ ดูแลความงาม เมื่อเรางามจากข้างในแล้ว ข้างนอกเราก็ต้องงามด้วยค่ะทุกคนนะคะ ส่วนที่3ก็คือในส่วนของ เทคนิควิธีการต่างๆ รวมถึงแม้กระทั่งประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกนะคะ เจนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครที่เข้ามาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนเจนนะคะ อาจจะนำข้อมูลเทคนิคตรงนี้ไปใช้ปรับ เป็นแนวทางสำหรับตนเองได้นะคะ ในส่วนสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงานในอาชีพของเจนนะคะ นั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์ค่ะเพื่อนๆอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เจนจะนำข้อมูลเทคนิคแนวความคิดวิธีการต่างๆในการทำงานในสายงานอาชีพนี้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางคลิปในอนาคตนะคะ เจนจะนำที่ดินนะคะ ที่คลอง 5 ปทุมธานีเอามาลงนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆหรือคนไหนสนใจนะคะ อาจจะซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ อาจจะซื้อไว้สร้างบ้านนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมในเพจของเจนได้ ซึ่งก็มีไม่กี่แปลงนะคะ แต่ก็สวยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้วันนี้นะคะที่เจนจะนำมาแบ่งปันในหัวข้อของเราก็คือ ความรักและพลังงาน แห่งใจของการอธิษฐานจิตค่ะเพื่อนๆทำไมถึงต้อง ใช้พลังงานนี้ สำหรับเพจของเจนเนี่ยเน้นความรักทางด้านสายฝอนะคะความรักระยะทางไกลค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นความรักของคนที่อยู่ไกลกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนั่นก็คือความศรัทธาในความรักนะคะ ความเชื่อใจต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดตรงนี้ได้ก็คือพลังที่เกิดจากข้างในของเราก็คือพลังใจของเรานั่นเองนะคะทีนี้ก่อนที่จะมาพูดถึงวิธีการนะคะทำอย่างไรให้เรามีพลังงานตรงนี้นะคะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าความสุขของเราเนี่ยมีแบบไหนและเป็นอย่างไรบ้างนะคะความสุขของเราจริงๆแล้วตามหลักศาสนาจะแบ่งออกเป็น3ส่วน3ระดับนะคะทุกคนระดับที่1ก็คือความสุขจากภายนอกความสุขจากภายนอกเนี่ยนะคะก็คือความสุขที่เราต้องพึ่งพาอาศัยจากสิ่งภายนอกส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุนะคะอย่างเช่น เราได้บ้านใหม่เราได้รถคันใหม่ เราได้เลื่อนงานในตำแหน่งดีๆอะไร พวกนี้นะคะเหล่านี้ถือว่าเป็นความสุขในระดับที่1นะคะทุกคนความสุขถัดมาเป็นความสุขในระดับที่2ค่ะความสุขในระดับที่2เนี่ยจะเป็นความสุขที่อยู่ข้างในนะคะเป็นความสุขที่เกิดจากใจของเรานะคะ บางครั้งก็อาจจะต้องพึ่งสิ่งภายนอกบางครั้งก็เกิดจากภายในของเราเองก็คือ2ส่วนรวมกันนะคะเป็นความสุขระดับที่2นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นความสุขใจที่เราได้เห็นลูกเราประสบความสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือเกิดจากความสุขใจที่เกิดจากข้างในทีนี้ความสุขในระดับสูงสุดความสุขในระดับที่3นะคะทุกคนก็คือความสุขที่เกิดจากการฝึกจิตของเรานะคะเมื่อเรามีการฝึกจิตจนถึงระดับหนึ่งนะคะเราจะรู้สึกและสัมผัสถึงความโปร่งโล่งสบายนะคะให้ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรานะคะความสุขระดับนี้ล่ะค่ะมันจะเป็นพลังงานนะคะหรือทางต่างประเทศจะเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดซึ่งพลังงานนี้นะคะหากถ้าเราศรัทธาและเชื่อทำบ่อยๆนะคะพลังงานนี้เนี่ยจะถึงและดึงดูด คนที่คล้ายๆเราเข้ามานะคะอันนี้ตรงนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะคะที่เดินสายฝอนะคะที่มีรักระยะทางไกลฝึกตรงนี้ให้เป็นนะคะแล้วฝึกเป็นประจำนะคะแล้วศรัทธาในความรักค่ะเพื่อนๆเพราะ เมื่อเราเจอคนที่ใช่แล้วสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ความรักของเรา คงอยู่และมั่นคงจนถึงวันที่เราได้มาพบกันนะคะในโลกของความเป็นจริงเนี่ยก็คือในเรื่องของความเชื่อใจความไว้ใจกันนะคะซึ่งความเชื่อใจความไว้ใจคู่ของเราหรือคนที่เราคุยโดยที่เรายังไม่เจอกันเนี่ย มันต้องมีพลังงานตรงนี้ค่ะ พลังงานที่เกิดจากข้างในของเรา พลังงาน ความคิดบวกต่างๆนะคะ ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้พลังงานนี้เกิดขึ้นในใจเรา เราต้องฝึกค่ะเพื่อนๆ ฝึกทุกวันนะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ที่จะทำให้พลังงานบวกนี้หรือกฎแรงดึงดูดหรือพลังแห่งจิตนะคะ ก่อนที่จะ อธิษฐานนะคะ เราต้องฝึกค่ะ ฝึกทุกวันทุกวันนะคะ และจับก้อนความรู้สึกตรงนี้ ความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบาย เมื่อเราจับก้อนความรู้สึกนี้ได้นะคะ ทันทีที่เราจับความรู้สึกได้ เราต้องการอะไร เราอยากได้อะไรนะคะ เราก็นึกถึงนะคะ อย่างเจนเนี่ย เจนก็จะใช้วิธีการนี้นะคะ เป็นประจำนะคะ แล้วพอวันหนึ่งถ้าเราไม่ได้ทำ เราลืมนะคะ เพื่อน อาจลืมมีบางวันนะคะ ก็จะไม่เกิน2วันนะคะ ถ้าเราทำทุกวันมันก็จะเป็นกิจวัตรนะคะ ทีนี้ บางคนที่ยังไม่เคยทำเลยนะคะ อาจจะทำยากนะคะ แต่นะคะ เจนอยากให้ทุกคนเนี่ยลองฝึกนะคะ รู้เท่าทันความคิดค่ะ พอเรารู้เท่าทันความคิดนะคะ เราตัดอารมณ์ความคิดฟุ้งซ่านออกไปเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังนะคะ ทันทีที่จิตเราโปร่งโล่งสบาย พลังงานนี้จะเกิด ทันทีที่พลังงานนี้จะเกิด หรือเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ให้เราจับก้อนความรู้สึกเบาๆตรงนี้นะคะ แล้วสิ่งที่เราอยากจะได้ เราก็อธิษฐานหลังจากที่เราได้รับรู้และสัมผัสกับความรู้สึกนี้ไปแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่เดินสายฝอศรัทธาในความรักนะคะ ศรัทธาในตัวของเราเองนะคะ และเชื่อ ว่าวันหนึ่งนะคะ เราจะเจอคนที่ใช่นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในด้านความรักนะคะ แล้วอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้นะคะทุกคน พลังงานแห่งจิตมีจริงนะคะ พลังงานแห่งจิตหากฝึกบ่อยๆ คนที่จะรับรู้ได้และสัมผัสได้ก็คือตัวของคุณเอง ลองทำดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปถัดไปนะคะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ